สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น Payday นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ห้องอะไรก็ไม่รู้กับคุณทิวเนี่ย
นี่
ชี้หน้าให้ดูเลย ชี้หน้าให้ดูเลย อยู่ด้านซ้ายครับผมอยู่ขวาที่ใส่หน้ากากกะโหลกกากๆนะฮะ
ว่าของตัวเองกากนะเหรอเขาไม่มีใครพูดกัน
มีดิ
ก็ข่าวนี่ไงชัวร์
ไม่ชัวร์หลายคนมั้ง หาก่อนนะ โหลดเอาเรียบร้อยไม่ต้องอะไรมาก
โหลดไม่เต็ม
ใส่อะไรไปดี ซี โฟร์ไหม
เตลใช่ไหม
บวก
ยังบวกครับผมเลย
สเตลพูดเล่นยังจะเชื่ออีก เหลือใครคนเดียวฮะลังติว
เอาปืนนี่ไปเลยได้เหรอ
ดาวเลยเหรอ safe house อะไรของมัน ด่าน safe house safe house โดนยึดเหรอ
กำสเตลเหรอ
Diamond Store
มอนโต
เอ้า อุตส่าห์ใส่เกาะหนาสุดมาเว้ย ใส่หน้ากากไปดีกว่า
ไหนลองใส่แล้ว
ใส่แล้ว พลิกล็อกเร็วด่วน พลิกล็อกใช้เขาพลิกล็อกมันจะดีกว่า เท่ากันนี่หว่า เดี๋ยวออกไปบวกดีไหม
ดูกล้องข้างข้างล่างข้างด้วยอ้าวเผลอปล่อย
จะปล่อยทำไม มีคนมาว่ะ มีคนมา
เคลียร์เลยมีเก็บเสียงไหม
เฮ้ยอืออือ คิว
ข้าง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 
อือ เขายอมยอมเสียตังค์นะ ยอมเสียตังค์เพื่อเป็นการ แต่ยังไงเราก็ปล้นได้เยอะ
เอาเลยใครมีเก็บเสียงอะ
เออ ตอบว่าตอบว่า
ออกออกไปต่อ
สองกล้องดิ เสียไปหมื่นหนึ่งแล้ววะทำไงวะ ไม่น่า
ตัวละห้าพันเลยเหรอ
เออ
โห
เย้จ้ะ
กล้อง
ขี้เกียจดู พลิกล็อกเลยไหมวะ ไม่ไม่ดีไม่ดี พิวปะเอา กระจูนี่หว่า
เอ็งมีเก็บเสียงไหม
มีก็ Desert Eagle นี่ไง
เหรอ ไปทางนั้นมา
มาด้านหลังเร็ว
ตรงนี้ นั่นน่ะเอาไงเก็บเลยไหม
ใครจะเก็บเล่า เห็นแน่
ยิงยิงเรื่องมันรู้แล้วมันรู้แล้ว
เกดาว สั่งสั่ง ทิวช่วยเร็วช่วยเร็ว ใครมันเข้าไปบวกวะ
เอาบวกแล้วเหรอ
เออ มันมีเพื่อนเข้าไปบวกอ่ะ มันโง่
เอาเลย
ลุยเลย ลุยเลย ไปซ่อมดิวก่อน
ไม่ต้องไปเดี๋ยวเขาเข้าไปบวกให้
ไม่ซ่อม ไม่ซ่อม ล็อกทางนี้ก่อน เหนียว อย่ามาเหยียบ พลิกล็อกไม่ได้นี่ทุบแตกเลยนี่เหมียว
เออยิงไม่ถูกเลย
ไม่น่าพลิกล็อกเลยวะแต่ยังไงก็พลิกมาแล้วไป เร็วรีบปล้นรีบปล้น
เนี่ยทุบๆอยู่
ใครใครใครชอบเก็บเล็กผสมน้อยเก็บเลย เก็บเล็กผสมน้อยต้องเป็นหน้าที่ของคุณคิวนะฮะ
เสียงอะไรอะมันดีอะมัน
จุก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  จุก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  อืมด่านแค่นี้ไม่ต้องซีเรียส แล้วก็มาเปิดตรงนี้ จึกจึกจึกทุบ ทุบ จึกจึกจึก เก็บไป
อาจจะไม่ค่อยพูดอะไรหน่อยเจ็บปาก เฮ้ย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 
ไข่
แหลกแหลกแหลกตีไม่ถูก
อืออุ้ยอุ้ยอู้อือ เออนึกว่ายิงตัวประกัน เสียดาย
คงไม่มีไอเวลไอโง่ไอโง่นั้นที่มันโยนออกไปข้างนอกแล้วเราไป
อืม เออ
ตายกันอีก
เวลอะไรวะ เวลสิบ สิบอะไรวะ
แต่มัน overkill แล้วอันนี้มันง่ายๆน่าจะ
จะดาวแล้วฮะ โดนสว่านลุมยิง
อุ้ยอุ้ย
อืม อืม มานี่
ดาวแล้วเหรอ
ลังติวมานี่
ไม่ไหวแล้วต้องควักปืนนี้แล้วอืออืออือ
ไม่อยากควักเท่าไหร่ ใครช่วยวะขอให้คนนั้นตาย
โอเค
สว่านมันเข้ามานะ
เคลียร์แล้ว
หลบหลบหลบก่อน โอ้โห โอ้โห เต็มเลยอ่ะ ไม่ยอมไม่น่า น่าจะเอากระเป๋าพยาบาลมา Windows เอ็กซ์ พี เนี่ยว่ะ เอ้ย เจ็ด เราควรจะ เอ้ย
โอ้ยข้างนอกเยอะมาก
ด้านบนเป็นยังไงบ้าง เยอะมากไหม ทุบกล่องก่อน
มันไปมันไปทางพวกเองแล้ว เก็บเล็กเก็บน้อยหมดยัง
ไม่รู้อ่ะ ไม่ชอบเก็บเล็กเก็บน้อย
โอ้ยโอ้ยเก็บ ใส่เกาะอ่อนด้วยนะเออหัว
จูหยัง
นี่เอา พี เก้าสิบมาดีกว่าปืนนี้ยังแต่งไม่โหดเลย
เอาปืนอะไรมา Desert เหรอ
เอา Desert มา เสิร์ชจะไม่โหดแล้ว
ปืนนี้ก็ซื้อมาแปดแสนนะฮะไม่ใช่ปืนเริ่มต้นนะฮะแปดแสน อือถามไป อือหือ
ข้างหน้าเริ่มแย่แล้วมาเพียบเลย แล้วมันไม่มีใครช่วยดูเลยอะ
มาเฟีย อืมเหมือนกันตัวเดียวจะไม่รอดอยู่แล้ว อืม อืม เดี๋ยวผมกะจะซื้อ ดี แอล ซี ไอ้ Weapon ของ Payday เนี่ย ที่มันออกมาใหม่อ่ะ
เอ้ยเอ้ย
ไม่ต้องอะไรมาก
ซื้อหมดแล้ว
ไปเอาในห้องนั้นดิวางไว้อยู่อ่ะ
มันจะไม่มีคนคุมด้านหน้า
ดูอยู่
เอ็งอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ด้านบน
คุมอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า
ใช่คุมข้างหน้าอยู่
ก็ฝากยิงด้วยเอ้ย ไม่ยิงเบ้ย
ยิงอยู่เนี่ย
เอ้ามาเข้ากล้องวงจรปิดทำไม
อืม โอ้ยโอ้ยไม่โดนไม่โดน
พวกมันต้องมา
เห็นผมเห็น
เฮ้ยพวกมันเอาไปแล้ว
ช่างมัน
เออเออเอออย่าไปไหนไม่ให้เอาไปสักอัน
อ๋อ โอ้ยแหลกแหลกแหลก เดี๋ยวขอไปเอากระสุนก่อน
ดันด้านหน้าให้แล้วกัน
ลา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 เก็บเล็กผสมน้อยยังไม่เสร็จเลยเก็บเอง ลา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  กระสุนจะหมดแล้วนี่ โอเคกระสุน แต่รู้สึก
ข้างหน้าโล่งเลย
กระสุนปืนยาวจะ ยิงซ้ำซะหน่อยสี่นัดฮะ ไหนวะ เอาเป่า
แล้วเพื่อนเราเมื่อไหร่จะมา
มันมันเออชื่อแกลกแกลกโคตรชอบอ่ะอือหือ ตกกันเอ้ย Desert Eagle ใช้ได้ฮะ โคตรชอบอ่ะ
มามายัง อืออือ
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่เอ้ยเข้ามาด้านในก่อนดีกว่า
มายัง
จะดาวแล้วเนี่ย
จะดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้ว
เออ ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์
มาแล้ว
เอาละ งงมาตั้งนานแล้วเลยคือดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์
นะ ก็รถเนี่ย รถดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ รถที่มันเขียนอะที่ป้ายอะดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ไม่มีความรู้รอบตัวเลยอะ
ขอดาวแค่พันเปอร์เซ็นต์
อุ้ยโล่มา
ช่วยเคลียร์หน่อยดิจะดาวแล้ว จะดาวพันเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย พันเปอร์เซ็นต์เลยฮะ ดาวเลย
คุ้มกันด้วย
ใครช่วยวะ
ไอคิวนี่แหละ
ลังติวไม่ใช่เหรอ เอ้ยเอ้ยโอ้
อีกกระเป๋าหนึ่ง แกลเลอรี่
ฮู้ยิงฉลองชัย
ชิดแล้วชิดแล้ว
แก๊ก
ชิดซ้ายเลย ไปโลดไปโลด
ไม่ช่วย เอ้ยยังยังเหลืออีกชิ้นหนึ่ง เพื่อนเราอย่าสนใจฮะ
ไม่งั้นเราจะไม่รอดด้วยครับ
โอ้โดนตบโดนตบโดนตบช่วยด้วย เอ็งต้องสนใจเขานะ
สนดิอยู่ข้างหน้านี่เอง
ช่วยเร็ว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 
คุ้มกันดิคุ้มกัน
กระสุนหมด
ลึกยาวไม่มีเหรอจะดาวแล้วเนี่ย
ไม่มีหมดแล้วเร็วเข้ามาเข้ามาในรถ
ดาวช่วยเร็ว
ช่วยอยู่ในรถนี่แหละ
เดี๋ยวต่อหน้าประชาชีโดดขึ้น โอเคพี่ก็รอให้มันตายนะ โยนกระเป๋าโยนกระเป๋าลงโยนกระเป๋าลง
อ้าว
โอเคไป
เออ ระดับอะไรวะจะได้ตังค์เท่าที่จะคุ้มไหมเนี่ย
ไม่ไม่คุ้มไม่คุ้ม
อยากได้อยากติดเลเซอร์เร็วๆแล้วสามแสนโอ้น่าจะคุ้มอยู่หาได้เก้าแสน
สามแสนแล้วเว้ย ได้มาเก้าหมื่น
เก้าหมื่นไม่ใช่เก้าแสน
อ๋อ
ไปอัพ นิดเดียว
ขึ้นมาทำไมแค่นี้
ถ้าดีกว่าไม่ขึ้นแล้วกันนะหน้ากากบางเหอะอยากได้หน้ากากใหม่หน้ากากเก่าไม่สวย
อยากได้อยากได้หน้ากาก
เอาหน้ากากผู้หญิงนั้นมาน่ะ ได้หลาย
ได้ปืนมา
หลาย ปริศนา
ได้เลดดอทมา
เขาได้ปืนกันหมดเขาได้หลาย เขาได้ลายมาคนเหียว
ก็เอามาติด ติดเรียบร้อย
แม็กเท่าไหร่ล่ะ สี่หมื่น
คนที่ใส่เก็บเสียงไว้แล้วนั้นเนี่ย
อันนี้เท่าไหร่วะแสนสามเหรอ เอ้ยเอ้ยไม่ใส่ไฟฉายไม่จำเป็นเลย
กำอัพไปหมดแล้วนี่หว่า ลืมไป
Desert ล่ะ เดี๋ยวซื้อไอ้ Desert นี้มาดีกว่าสองแสน ถามมาตอบมาถามทำไมใครถาม
อืม
แมวเหยียบ
โอ้ยต้องหกแสน
กาเจ้าล้านหนึ่งไป up skill
หาห้องใหม่เอาห้องไม่เอาเธอ
เออ ไม่อยากเล่นห้องกากๆฮะอ่าฮะผม
เหี้ยไม่ห้องกากๆไม่ดาวกันไปตั้งสามสี่พัน
พอ เออ ไม่อยากเล่นกับพวกกากๆเล่นด่านนี้ก็ได้ฮะ เข้ามาเร็วฮะ
ปรับเร็วละเร็วละได้ละ
อันนี้จะเล่นแบบ stealth หรือเปล่า
มาบวกกันเลยดีกว่า
ด่าน
อันนี้หวันแอปหนอแรดค่ะ
เหนียว
หนอแรด
แรก ด่าน ด่านแรก เล่นแรก เล่น ผีเล่นหัว
บวกกันยังก่อนเข้าไปดูหน่อย
มี skill point อยู่ยี่สิบสี่อัน
เองนะ
อืม
เอ้ยมันโอน skill point ให้ได้ไหมวะให้ไงเอาให้
อ่ะ มี skill point อยู่ยี่สิบสี่อัน แต่ว่าตังค์ไม่พอ
เอาเนี่ยใช้จะหมดแล้วเนี่ย skill point
เหลือหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ไม่เหลือสักอันเลย skill point เฮ้ยแทนแทนเอาพยาบาลไปได้ไหม
กดเร็ว เอาเอากระสุนมาแล้วเริ่มมาแล้ว เล่นเป็นฮักเว้ย
เอา
เซ่ ชี้เอาชี้เอาชี้เอา ชี้
ชิวชิว
ชี้ไหน
เอาโลมีโอโลมีโอโลมี
ใส่เกราะมาใช่ป่ะ
ใส่ก่อโหดมา
อันนี้ระดับอะไรรู้ป่ะ
ตอบอะไร
เวอร์ชันเช็ค
อะไรนะ
very hard
อ๋อไม่ได้หานี่เอง
อืม อุ๊ย reload
ไอ้ใส่ก่ออะไรมา
ก่อนหนาสุดของเขา กาจะอัพเอาเกาะที่หนาที่สุดใน
พีเก้าสิบมันยิงโคตรดีเลยเนี่ย
ไม่เอา ไม่ชอบ เอา Desert ก็พอแล้ว
มันยิงไม่ค่อยถีบอ่ะเออ
หลัง
เออเออ
มันยิงถีบหรือมันยิงไม่ถีบ
มันยิงไม่ค่อยถีบ ใส่เก็บเสียงมามันยิงไม่ค่อยถีบ
เกี่ยวกันด้วยเหรอ
กระสุนก็เยอะด้วย
อุ้ยสี่สิบเก้าเหรอ
ห้าสิบ
อ๋อ ตอนนั้นบอกว่าสี่สิบเก้า
ตอนนั้นบอกว่ากระสุนไม่พอ ตรงนี้ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้เออ ไปอยู่
กระสุนโคตรน้อยอ่ะ เอา จี สามหกมาเล่นบ้างไหมวะ
ซื้อดิ
สามแสนห้า
ซื้อจะขายทิ้งไปแล้ว
มันดีปะ
นี่ดิ ไม่งั้นเขาจะไม่ขายหรอกเอ้ยข้างหลังข้างหลัง
อะไร
โยน แล้วก็วาง วางกล่องพยาบาล
อุ้ย อืม
เก็บกระสุนมา จีเก้าสิบนี่มีแค่สามแม็กเอง
อืม เออ
ใครถูก skill เหล็กช็อต
โดนช็อตโดนช็อตโดนช็อต
skill เหล็กเหรอ skill เหล็ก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 
โอเค thank you ใครช่วย ขอให้พ่อ
เขานี่แหละ
ขอให้คนนั้นเขาหล่อ
ได้หมดทุกอย่างนะยกเว้นกล้วยเท่าแขน
อยากเอากล้วยเท่าแขนบ้าง
เพราะว่าตอนนี้ก็ใหญ่พอแล้ว
Take ammo โอ้เก็บไม่ได้อ่ะ สองนัดครับ พิชีพแอดตาย ไม่โดนสักตัวอือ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 ย่อ
กระสุนจะหมดแล้วเนี่ย
อืม อืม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  เล่นให้ดูอีกสัก mission หนึ่งดีไหม
เอ้ยไม่ถูกเลย เออยิงหัว
อืมทุบทุบทุบ ทุบทุบทุบเข้าไหม ทุบเข้าทุบซ้ำ รู้เทค
เหลือเหลือยี่สิบห้านัด
แน่นแน่นชุด
เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ไหว
อ้าวไม่ชุบอยู่ข้างหน้านี่เองไปไปเลยไปเลย
ข้างๆเองอะ
ไม่มีใครบอกเลยอะ
ก็บอกว่าแนทจูแนทจู
บอกก่อนล้มเนี่ย
ไม่บอกตั้งนานเลย
ไม่บอกดิว่าอยู่ตรงไหนไม่ชูตรงไหนวะไม่ชู
ค่ะแนทจู กำลังจะชี้ให้เนี่ย
ไม่บอกว่าอยู่ข้างหลังบางคน หนีดิเฮ้ยหนีดิ
เพื่อนมันไม่มา เห็นป่ะเพื่อนมันไม่มาเพื่อนมันทำอะไรของมันหรอกมันไม่ยอมหนี ยอมเป็นบัวช่วยฉันก่อน ฉันอยู่ใกล้ๆแก
เออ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 
ไม่
โบเกอร์ มันเอาให้พวกเองตายแล้วมันก็วิ่งพุ่งไป
เออ รู้แล้ว มันเป็นลูกทรพี
เออ
ดาวกันหมดสมน้ำหน้า
ไม่ช่วย
บอกแล้วไม่มีเฮาก็
คัดเฮ้ยคัดคัดคัด ไม่เอาฉากนี้ไม่สวย
ไม่ไม่คัดไม่คัด
ฉากนี้ไม่สวย
เขาว่าเราเริ่มใหม่แต่แรกเลยไหม อัดใหม่ไหม ไม่ต้องหรอก อัดต่อต่อ ขี้เกียจตัดต่อ
เอาใหม่เอาใหม่อันนี้ต้องต้องเตียวนะ
เตียวเตียว เอา Desert Eagle ไปดิ
เอากระเป๋าไปคนนึง
เอา sentry gun ไปดิ
เออเซนชี่ไปดีกว่า เอาระเบิดไปดีกว่า เดี๋ยวเอง
โอ้ยใครจะเอา sentry
เดี๋ยวเอง
อันนั้นเอาอะไร ammo bag ใช่ป่ะ เขาเอา medic เอ้ยขอ ซี โฟ ไปดีกว่า ไปลุย กำมีคนจอยเข้ามาอยู่ รอแป๊บ
อืม งั้นเอา sentry ไป
กากา
โอ้ยโหดโหดอะ sentry สองอันด้วย ทำไม
เขาเอา ซี โฟ ไป
ทำไมมึงไม่มีใครเอาพยาบาลไปเลย
ก็ไม่มีไง very hard เลยเหรอ แค่ very hard เอง
ไม่ใช่แค่ very hard เนี่ย เมื่อกี้ไม่ได้เตรียมตัวเมื่อกี้ไม่ได้เตรียมตัวเฉย
ไม่รู้ไงว่ามันเพิ่งเริ่ม
อืม
ตามมา ทหารสหาย มันอ้อมกันไปหมดเลย อ๋อ มันอ้อมไปเอาของ มันแปะเผาของ ใส่แล้ว เก็บครับ Take gallon ปาทิว บวกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวดูพวกนี้ก่อนเวลร้อยอ่ะ
อีเกิล
ตัวแปรในตัวแปรในชนะคือเวลร้อยอ่ะรู้ป่ะ
ลุย ฮะ
ตัวแปรในชนะคือเวลร้อยนะเว้ย
ตัวแปรชนะ อะไร แปลภาษา
ไม่มีความรู้ด้านเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ้ย ทำไมมันไม่สงสัยเราเลยวะ เอา มันสงสัยเรา ไม่น่ากระโดดเลย Get down get down get down get down จอมันบู ลุยบวก เอ้ย เมื่อกี้เหมือนใครปาระเบิด เออ มันมีคนเอา ดี แอล ซี ระเบิดมา ใช่ จำได้ เผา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 เร็วเร็ว
เอาร้านนี้เลย
ไม่ต้องร้านนี้ เอาร้านรถอ่ะเผาไม่ได้โอเค
โอเคเผาแล้ว อืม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 
เจ็ดเอา เผาตรงไหนดีวะ เผาร้านยิมนาสติกดีกว่า ตู้ โดนไฟตัวเอง เออ เอื้อเอื้อ
ตรงเดิมตรงเดิมตรงเดิม
โหยมันเล่นศาสตร์เอาเลยอะ มันดีไหมเอาปืนนี้อะ เฮ้ยเก็บเล็กผสมน้อย
ไปยังไปยัง
มาอัปเกรดดิวดิ ไปได้ยังไงล่ะ เชน
อัปเกรดไม่ได้ อัปเกรดได้อะแต่มันจะถูก เอามันโยนไว้อย่างงี้เลยเหรอ
คาราเป็นดอลเลต ไปเอาดิวซ่อมดิว เก็บเอา
คนคนมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไอ้ตรงนู้นดีกว่าตรงเจลลี่อะ
แกลเลอรี่อะไรอ่ะ
ไอ้ตรงร้านเพชรอะ
ร้านกระเป๋าอ่ะ แกลเลอรี่คืออะไรอ่ะ
คือเพชรอะ
อ่านถูกหรือเปล่า
พวกเครื่องอัญมณีอะไรอย่างเงี้ย
ไอไอไอโชคบอกว่ามงกุฎไง แมว อยากเอาขโมยรถนี้ไปขายได้มั้งเนี่ย
โอเคตรงนี้เคลียร์
เย้ตรงนี้มีของดี เที่ยว
อะไร
มานี่
ตรงไหนอะ
ด้านบน มานี่ตรงร้านรถอ่ะ
มีดิวให้อัปเกรดอะ
sniper ไปอัปเกรด
ได้เลยพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวก็อัปเกรด
เฮ้ยอันนี้มันนี่ว่ะโอ้โห
โอเค
ลอยวิเหรอ
แค่มาถือกระเป๋าเลยมาถือกระเป๋าเลย
ถือเอาไปไว้ร้านรถนั่นน่ะ
เจลเจลลี่เจลลี่
ถ้าลุงทิวลังติวเขาอ่านผิดอ่ะ ก็บอกด้วยนะคะก็บอกว่ามันอ่านว่าอะไร
ไม่รู้อ่านไม่ออกอ่ะ อ่านไม่ออกอ่ะ
ก็ ก็อย่าอ่านมั่ว
คนไม่เก่งอ่ะ เอาได้ไงใครวาง
จุบ
เซนทรียัง
สตีไฟ เจนจี้
ใครวางซีโฟละ
แล้วเอ้ยแล้วมันแล้วมันเปลี่ยนสียังไงอ่ะ
เองไม่ได้ up skill มา
เอา เปลี่ยนให้เขาดิ
อ๋อพอเองไม่ได้ up skill มาพอเองก็มีแบบปิดกับเปิดเฉยๆเพราะเขาเป็นสีเขียวกับสีน้ำเงินเอ้ยเป็นสีแดงกับสีน้ำเงิน
จริง
เขียว sniper ไว้ตลอดแล้วอันตรายอันตรายที่สุด
ไม่ที่สุดหรอก
โอ้วางทางเข้าหมดเลย
รอเฮลิคอปเตอร์ แฮร์รี่พอตเตอร์ฮะ
แฮร์รี่พอตเตอร์
สไนถ้ามีมันก็มีเล
เออ sniper ไม่มาเลย
มันก็ต้องมีเลเซอร์ไม่ใช่เหรอ
ขอเก็บอันนี้เสร็จก่อน
เอา
ปึ๊บเก็บเรียบร้อย โอ้ sentry ออกโรงอีกละ
ไม่ต้องเอา sentry ก็ได้ไม่จำเป็นสักนิดเดียว
เอาได้แล้วเนี่ย sentry
หน้ากากชะมด เอ้ยหน้ากากนก
อยากได้หน้ากากใหม่อ่ะ
ซื้อเดียวซีดิบอกแล้ว
อยากได้หน้ากากใหม่ไง
หน้ากากกะโหลกโง่ๆเนี่ยเหรอ
เท่ดีอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยว่ะโดนหลอก หนึ่งนาที
กดอะไรเสียงดังเลยวะ
sentry ไง
ยังไง snipe อุ้ย
เดี๋ยว
snipe
ดู snipe เหรอ
เซนที่หมดแล้ว sentry หมดแล้ว
ชอบท่า reload เหรอ
เซ็ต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 
ไม่เคย stealth ด่านนี้ได้สักทีอ่ะ
ไม่เคยเหมือนกันมันไม่มีทาง stealth เลยเนี่ย
อาจจะมีนะ
ยกเว้นแต่แบบจะวิ่งเข้าไป
ชาร์จวางแจม
ชาร์จชาร์จวางแจมแล้วก็ปุ๊บ
มัดทุกคน คนไหน คนไหนอันนี้ก็คิว นอกจากมีตังศูนย์บาทแล้วก็ ชาร์จวางแจมคิวทุกคน ทิวมาแบกกระเป๋าเลยขอเอากระเป๋าตังค์
ไว้เอ้ย sniper
ไม่ไม่เอา ดาวปะเอาตังค์เอง
ไม่ดาวไม่ดาว ยิงมันหน่อยรำคาญ
ไหนวะ snipe ไม่เห็นเลย ตายแล้วเหรอ sniper
ไม่รู้ โอเค เฮ้ยระวัง skill เหล็ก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  ไปเอากระเป๋าเลย
เฮ้ย เขาแบกมาแล้วอ่ะ
แบกแล้วใช่ไหมวะ
เร็วๆดิ
เดี๋ยวดิ
เร็ว คนเขากำลังวิกฤตอยู่
มาแล้วคานคานคาน
Yeah Yeah ก็
ผ่านแล้วเว้ย ต้องนอนด้วย
สามแสนเองเหรอ แบ่งแปดก็หมื่น จึ๊ก
นี่เยี่ยมเลย
หน้ากาก หน้ากาก ผมชอบหน้ากากไอไลท์หน้ากาก
เป็นยัง เอาหน้ากากมันหมดอีกแล้ว
เยสปืนก็ยังดี ไอ้นั้นได้สกา
มันหน้ากากมันเดินหนีไอเลยเนี่ย
ของ เอ เค ห้า
มันได้ตังค์มากกว่าสโมเกอร์มันน้อยมาก
ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
หวัดดีเว้ย
หวัดดีเว้ย fuck ข่วย